โอ้ยติดมึน
มันเป็นว่าผมโมหรือเปล่า
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
เฮล
ไอ้บอกไล่ลูกไอ้เหี้ยต้องไอ้บอกไล่ลูก
โอ้ย สวัสดีครับ อยู่กับช่อง MargaritA Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาพาทัวร์ล่าบอสดันใหม่ สอง ดันนะครับ นั่นก็คือ Nameless กับ Biolab นั่นเองนะครับ โดยตัวแรกที่จะพาไปรับชมเนี่ย ก็คือเบอร์ซีบัฟนะครับ ไอ้ฟาเรนเนี่ยตัดออกไปเลย ตอนนี้ซอนโฮมันทำของมาใหม่แล้วนะครับ ต่อย สองทีเลยไม่มีอะไรให้ดูเท่าไหร่ถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมรับฟังบรรยากาศกันเลยครับผม
โอ้ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ยกระตุกงี้งงไง
กูให้หน่อยเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลั่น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 
ปัดเอง
เฮ้ยกระเด้งหลุด โอ้ยติดครับ โอ้ย นี่ที่มันหลุดโบได้ไงวะ เฮ้ยสไลด์สไลด์
ไปกระดิ เฮ้ยมันจับวิ่ง
ไม่อยู่แล้วแล้วกูตาย
ขออนุญาตโกย
ต้องแรงไหมอย่างเงี้ยไม่ต้อง
จริงไม่ต้อง
เดี๋ยวแล้ววะ
อุ้ยถึกจังวะ
เฮ้ย สามไม่เห็น
ปัดไหมพี่
ปัดเอง ไม่เห็นบอสไม่เห็นบอส
มีใครติด
โอ๊ยเจอแล้ว
แล้วติดใบอยู่คนนึง
หามอนอยู่ไอ้ยหาบอสอยู่
แปลงร่างแล้วมันแปลงแล้ว
แปลงยังยังไม่แปลง
ใกล้แล้วใกล้แล้วรอมันไล่ก่อนเนี่ยแปลงแล้วอยู่ตีอ่ะซื้อ
เออ
แปลงไหม
เบ้ง
โอ้ยลั่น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 
กูด้วยนะ กูด้วยกูจะตายแล้ว
ตอนเต็มหัวเลยเฮีย
กูมาให้หน่อยเดี๋ยวชุบเอง ตายดิแบบรอ
ตายเลยไอ้เหี้ยเร็วๆตาย กูก็ไม่ได้ดอก ไม่ต้องรอเว้ย
จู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  ปุกปัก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 
อุ้ยไม่ฆ่ากูแล้วไอ้ไอ้จุ๊บ
ปล่อยแล้วนะ
ไม่ได้อะ
ปล่อยแล้วนะ
ปล่อยแล้วจ้า
พี่ออฟมึง
พี่ออฟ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 
เออ
โอ้ย แล้วทำไมกูต้องตาย
หนีหนี
ดู เฮ้ย
ไม่หลุด
ทั้งหมดทั้งหมดอ่ะ
นี่
หมดมันมีอยู่จริง
หลังจากจบ Nameless เบอร์ซีบัฟแล้วเนี่ย เราก็มาต่อกันที่บอสโหดหินเลยนะครับ บอกเลยว่าการมาล่าบอสโคลนเนี่ย เป็นอะไรที่แม่งเปลืองเวลาชีวิตมากโคตรเหนื่อย แล้วล่ากันไม่เป็นด้วย อ่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไง ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม
หัวให้เงิน
มันมีแอดด้วยนะ ระวังนะ
ไม่จ่ายไปเลยผมกด Defender
เปลี่ยนได้อยากจะบอสแอดว่ะ ได้จริง
เออไปต่อยให้
ให้เหี้ย
เออจริงจริงถ้าเป็นในเค
โอ้ยโอ้ยปัดทีโอ้ย
ปัดแล้วหนีแล้วปัดแล้วหนีแล้ว
ตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่รอบอสเกิดอยู่นะครับไอ้บอสตัวนี้มันเกิดไม่เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขานะครับก็เลยเข้าเข้าออกออก warp พยายามจะยึดหน้า warp เพื่อ regroup ให้ได้มากที่สุดนะครับมาก่อนเข้ามาก่อน
เฮ้ยบอส
เฮ้ยบอสเด็กบอสเด็ก
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้แปลกระทืบเราพี่
เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยบอสจริง
เหรอเกิดตรงไหน
ตรง warp เลย
หน้า warp
มันจะรอดเรา
ไอ้เหี้ยแม่งดักเรา
ออกมาก่อนออกมาก่อนฆ่าบอสก่อนฆ่าบอสก่อน
แจ๋วพี่แจ๋ว
เอาเอาอะไรอ่ะช่วยด้วย
หมดแล้วพี่แจ๋วเลย
ไม่ช่วยอะไรทั้งนั้น ดูขึ้นมาไปละ
พี่แจ๋ว
เอาไคเซลในในโนวาได้นะครับ เด้งเกิด
โอ้
ไหนมันตอบอะไรวะพี่
พี่แจ๋ว
ฮะเหตุการณ์มันอยู่ข้างบนมันมาแล้ว
ต่อยตายไอ้เหี้ยมาเออไปได้แล้ว
เฮ้ยสั่งนั้นของอีกมันนึง ทุกทีมีใบ ไอ้ตรงไหนไปก่อน
เล็กไว้แล้วเพื่อน
โวนะโว
อุ้ยไม่เล่นในว้าเป็นไงเลยข้างในก็
ตอมแล้ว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 
ไป
โอ้โหปิดแมว
ติดไหมอ่ะ
จะตายแล้ว
มันลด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 
เฮ้ยนี่ที่ไหน
ชุบทีชุบทีชุบที
โอ้โหไอ้เหี้ยมันกระทืบกูแล้วไม่อยู่แล้ว
ดีไหม
ดีพี่ตัวเนี้ย
ดีไหม ได้ได้ เว้ง
เพื่อ ดี
โอ้
ต้นไม้
พี่ส้มพี่ส้มออกมาสวย เฮ้ยรถ limit ขอ ขอบคุณครับ
เฮ้ยใครเอาไปไม่รู้
เฮ้ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก
หลังจากหาอยู่นานสองนานนะครับ เพื่อนในตี้เนี่ยก็วิ่งจนเจอแล้วนะครับ ในที่สุดก็ถึงเวลา แล้วเราไปดูกันว่าจะชิบหายวายป่วงขนาดไหน ไหนหรอ
ไอ้บัฟหลบ
ไหนไหน
เออว่ะ
บัฟหลบให้ที บัฟหลบให้ทีบัฟหลบให้ทีมีใครเล่นตัวนี้ เต้นเต้นให้กูหน่อย
เฮ้ยเฮีย อยู่อยู่อยู่บันไดเลยอยู่บันไดเก้า
ลากไป
โอ้ยอยู่บันไดแล้วอยู่บันไดแล้วผมจะเอาพีชมารีดีมเอาพีชมารีดีมตรงนี้น่าจะเล่นง่าย
เอาเอาบาทมาฟอสโจ๊กได้ไหม
เต้นเกียร์ดิ
มีบาร์
เนี่ย เออบาทบอลโจ๊ก
เนี่ยมายืนตรงพี่เอ็มอะฟอสโจ๊กรัวๆเลย
อืมก็แบบฟอสโจ๊ก
ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยว
เพิ่งฆ่าดาร์กไป
โอ้ย
ได้หมด
เฮล
เออครับ
ใจมีไอ้วอลปะ
ไม่มีพี่
เรียบร้อย
ไอวอล
รีมให้รีดิมให้รีดิมให้รีดิมให้
เออเนี่ยรีรีเรื่อยๆได้เนี่ย
ไม่มึงต้องไอ้วอลไล่ลูกไอ้เหี้ยมันต้องมีคนไอ้วอลไล่ลูก
โอ้ย
อ่ะรีดิมให้อีกรอบ
ต่อยเลยก็ได้เนี่ย
ก็มึงต่อยดิ
ต่อยเลยก็ได้
ต่อยแล้วอะ
ให้มานับ
ได้ทางเดียวกันเนี่ยวิสามา ใช่
วิสาต้องเอาบาทมาฟาด
ผมเอาปั๊ม
มีคนเล็กยังอ่ะ มีคนเล็กยัง
แต่ผมเล็กเออโฟลิง
เฮ้ยมันเดินออกไปแล้วนะ ให้ไปลากออกมาก่อนเนาะ
ต้องเอามาเล่นตรง
โอ้ย กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว อ้าว
อะไรดิ
วิงทำไมวิงวะ
โลกกระต่ายพี่
ใครใส่โลกกระต่าย
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ถอดต้องถอด
จีจี
ให้ skill อะไรพี่
หลังจากล่อมาจุดที่เข้าที่เข้าทางพร้อมจะฆ่าบอสเนี่ยจู่ๆมันก็วิงนะครับ เพราะว่ามีคนใส่โล่กระต่ายนะ คือเวลามันสะท้อน damage ใส่อะปกติบอสส่วนมากจะวิงนะครับ ทีนี้ก็เลยต้องหากันใหม่
ได้แล้วไอ้เด็ก ให้มันสติเลยโอ้โหเหี้ย มึงอ่ะต้องเอาตรงนี้เลย เล็กยังอ่ะ มีพีเล็กยังอ่ะ
ยังเลยครับ
ต่อยเออโอ้โหไอ้กูได้ต่อยมาเป็นนะ
หกสิบเปอร์แล้ว
เออต้องมีพีเล็กไปเสียสละชีวิตคนนี้
หลังจากต่อยหมัดแรกออกไปได้เนี่ยก็ทุลักทุเลอยู่อีกพอสมควรเลยครับ เอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเล็กนะครับ แล้วกด buff ครบเนี่ยแค่ สอง หมัดนะบอสก็ตายแล้วครับ แต่ว่ากว่าจะได้ต่อยเนี่ยคือมัน damage ออกแรงมากจริงอ่ะเดี๋ยวเราไปหมัดที่ สอง ต่อเลย
ได้เล็กยัง
พูมาก่อนพี่พูมาก่อน
ไอ้เค้กเข้ามาดิ โอ้ยแม่ดีไอ้แดงอีกสัตว์ต่อย
ไม่ไม่ต้องในนี้นะพี่เดี๋ยวผมข้ามไปอีก โอเคนี่
ไอ้เค้กอย่าเพิ่งเข้าผมนะว่าก่อน
เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่มาดิเหี้ยมาดิ
เข้าไปครับจะเข้าไปครับ
ต่อยแม่
จะตายแล้วอีกทีเดียวอีกทีเดียว
เล็กไปแล้วด้วย
ไปไปไปกูเข้าตรงว่า
เฮ้ยถ้าสมมติโบโบได้ไม่ไม่ไม่ตายนะ
ถ้าสมมติการไหนตกใครเก็บ
เดี๋ยวเก็บให้
เดี๋ยวเรื่องเหลืองแล้ว
ที่เค้กตายเพราะว่ามันติดมือไว้
คัดคัดคัดตรงนั้นคัด
อ่ะพร้อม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 
ชุบชุบทีชุบทีชุบที
แล้ว อุ้ยกัดระวัง
เรากัดหายเรากัดหายอ๋อ
เอ้
โอ้ยปะ
โอ้ยติดมือ
กัดหมดกัดหมด
แทงอยู่อ่ะเร็วเร็วเร็ว
อ่ะผมรีเดมรีเดม
โอ้โห
แท็กเดียวเท่านั้น
ต้องต้องโวอ่ะโวให้ได้อ่ะ
โอ้เมื่อกี้กูติดมือ
อืมจังหวะมันเฮี้ยพอดีพี่
เอาอะไรอีกอะ
มึนมึน
จับจับดำไปแล้วจับดำไปแล้ว
เอ้ยมอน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 
โอ้ยจะไม่ไม่ไหว
ผมมองไม่เห็น
เฮ้ยอย่าลากเข้ามาอย่าลากเข้ามา
รีเดมรีเดมให้รีเดมโอ้ย
ต่อยแม่งเลยสัตว์
โอ้นายอยู่ตรงนั้นเพชรเต็ด
บันไดบันไดนี้พี่จองมันยังไม่ไล่เวท ว่าทันช็อตเนี้ย สวย
ฮึบ เฮ้ยอะไรตก
โอ้ดาก้อนสเลเยอร์
แม่
ที่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เหี้ยมังกรอะไรก็ไม่รู้
จบไปแล้วนะครับสำหรับบรรยากาศการล่าบอส Nameless และแลบสามนะครับบอกเลยว่าแลบเนี่ยโคตรเหนื่อยเลยแล้วล่ากันไม่ค่อยเป็นจริงๆเหมือนมาลื้อกันใหม่อะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ ตัวฟาร์มผมเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ที่ Nameless หนึ่งนะครับจริงๆก็อยู่ Nameless สองเนี่ยแหละแต่โดนไล่ฆ่าบ่อยนะครับเลยลี้ภัยมาอยู่ชั้นหนึ่งนะ ผมไม่รู้ว่าแลบสองมันไปไหวหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเอาไปลองแล้วเนี่ยมัน work นะครับเดี๋ยวจะเอาคลิปมารีวิวว่าใส่อะไรบ้างแล้วก็ กดธาตุอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคหลักๆก็ประมาณนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้ได้ดีมากๆเลยนะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ